ขี้เกียจ
โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่ผิดแล้วค่ะหัวข้อในวันนี้ที่เราคุยกันก็คือเรื่องของความขี้เกียจนั่นเองค่ะ ขี้เกียจ ขี้เกียจแล้วผิดมากไหม ผู้คนมักมองว่าคนที่ขยันมักประสบความสำเร็จ ตัวอย่างเช่น ริชาร์ด แบรนสัน เป็นเจ้าของธุรกิจกว่า 360 บริษัท ผู้ก่อตั้ง Virgin Group จะตื่นนอนตอนตีห้าทุกวัน เพื่อตอบอีเมล กินอาหารเช้ากับครอบครัว อ่านข่าว เข้าประชุม และเล่นกีฬา และนอนก่อนเวลา 5 ทุ่ม แบรนสันเป็นคนที่กระตือรือร้นและประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะ และปฏิเสธไม่ได้ว่าความกระตือรือร้นนี้เอง อาจเป็นกุญแจสำคัญของการประสบความสำเร็จ จึงไม่แปลกใจที่จะเห็นได้ว่าคนขี้เกียจถูกมองว่ามักจะไม่ประสบความสำเร็จค่ะ มาดูอีกท่านนะคะ บิลเกตเขากล่าวเอาไว้ว่า ฉันมักจะเลือกคนขี้เกียจให้ทำงานหนัก เพราะว่าคนขี้เกียจจะหาวิธีง่ายๆในการทำงาน ไม่ว่าเกตจะพูดอย่างนั้นหรือไม่ แต่คำพูดดังกล่าวยังคงถูกกล่าวซ้ำๆ นั่นเป็นเพราะมีความจริงบางอย่างอยู่ในนั้นนะคะ เพราะนักคิดส่วนใหญ่มักจะลดการกระทำที่เสียเวลา แต่เลือกใช้วิธีที่ประสบที่มีประสิทธิภาพแทนค่ะ คนขี้เกียจเป็นนักคิดเชิงกลยุทธ์ สามารถคิดทางลัดอันชาญฉลาด วิธีขจัดปัญหา การประหยัดเวลา และสนับสนุนแนวคิดใหม่ๆ ที่เป็นนวัตกรรมได้ค่ะ อีกท่านนะคะ ไมเคิล ลูอิส ผู้เขียนหนังสือเรื่อง Moneyball และ The Big Short ได้บอกว่าในความเป็นจริง เขาถือว่าความสำเร็จส่วนใหญ่ของเขาก็มาจากความขี้เกียจค่ะ เป็นความขี้เกียจโดยตรงเลยนะคะ เพราะความขี้เกียจทำหน้าที่เป็นตัวกรอง ต้องมีบางสิ่งที่ดีจริงๆ ก่อนที่เขาจะตัดสินใจทำบางสิ่ง ความขี้เกียจของเขามีส่วนในการหักล้างทัศนคติเชิงลบ ที่มีต่อความขี้เกียจค่ะ วิดีโอเกมเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ของความขี้เกียจ มักถูกมองว่าเป็นกิจกรรมที่ไร้เหตุผล ซึ่งส่วนใหญ่มักเป็นกิจกรรมของคนขี้เกียจ แต่ใครก็ตามที่เคยคิดเล่นๆ ส่วนเด็กจะรู้ดีว่าต้องใช้การคิดเชิงกลยุทธ์และการแก้ปัญหาพอสมควรค่ะ มาดูอีกท่านนะคะ อีลอน มัสก์ เป็นที่รู้จักกันในฐานะเกมเมอร์ที่ประสบความสำเร็จเลยค่ะ และแน่นอนนะคะว่าเป็นเรื่องยากที่จะจินตนาการว่าใครก็ตามที่ตีตาเขาว่าขี้เกียจ หลังจากที่ต้องทำงานสัปดาห์ละมากกว่า 100 ชั่วโมง และหลายปีโดยไม่มีเหตุผล โดยไม่มีวันหยุดนะคะ มาร์คได้สร้างบริษัทที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง อย่างน้อย 6 แห่ง เขาห่างไกลจากคำว่าไม่ฉลาดมากทีเดียวใช่ไหมคะ นั่นคือตัวอย่างทั้งหมดที่เราได้พูดถึงนะคะ ความขี้เกียจอาจไม่ใช่ความผิดร้ายแรงค่ะ เพราะความขี้เกียจสามารถนำพาสู่ชีวิตที่ผ่อนคลายมากขึ้น และยังสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นอีกด้วยนะคะ นี่คือเหตุผลของคนขี้เกียจค่ะ และเห็นว่าคนขี้เกียจเหล่านี้ก็ประสบความสำเร็จก็อย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ คุณอยากเป็นคนขี้เกียจบ้างไหมเอ่ย สวัสดีค่ะ
ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast